เนื่องด้วยพุทธคุณเป็นที่ปรากฏเลื่องลือในด้านแคล้วคลาดและอยู่ยงคงกระพัน พระเพชรหลีกวัดใต้ หรือวัดอินทารามธนบุรีสร้างขึ้นโดยเจ้าคุณพระทักษิณคณิสร ท่านเป็นศิษย์สมเด็จพระวรรณรัตน์และเป็นสหธรรมิกกับสมเด็จพระสังฆราช และปัจจุบันพระเพชรหลีกหาดูหาเช่าได้ยากยิ่ง ดีนอกดีในคือความน่าสนใจที่สุดของพระเพชรหลีกมวลสารที่นำมาสร้าง และกรรมวิธีสร้างที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทุกขั้นตอน เรามาดูกันครับว่า ภายในพระเพชรหลีกนี้เป็นอย่างไร
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจเรื่องของกูรูกับผมไก่วิทยวัฒน์ ครับสำหรับ EP ที่แล้วนะครับ เราไปสัมภาษณ์เซียนใหญ่ ใจดีเต้สระบุรีแห่งร้านณสยามครับพี่เต้ได้บอกเทคนิคการดูพระกริ่งคลองตะเคียนซึ่งเป็นเนื้อผงใบลานมีพุทธคุณเรื่องคงกระพันมหาอุดใช่ครับกิ่งคลองตะเคียนเป็นพระเก่าที่ปัจจุบันคนเล่นเป็นเริ่มน้อยลงทุกวันครับเราจึงมาทบทวนกันและได้พูดคุยบรรยากาศก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับสำหรับผมและพี่เต้และก็เลยมีเพื่อนๆส่งข้อความมาอยากให้ผมไปสัมภาษณ์เซียนอีกหลายท่านนะครับบนสมาคมพระเครื่องพันทิพย์งามวงวานซึ่งผมมีโอกาสผมทำตามที่ท่าน request มาแน่นอนครับและวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนทุกท่านไปดูพระเนื้อผงใบลานกรุงเทพมหานครอีกสำนักหนึ่งที่พุทธคุณกล่าวกันว่าเด่นดังมากในเรื่องแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีแต่วันนี้เราไม่ใช่ดูเก๊แท้แยกพิมพ์เราจะดูถึง section ดูถึงเนื้อในว่าพระองค์นั้นมีจุดเด่นอย่างไรบ้างพร้อมแล้วไปชมพระเพชรลีเจ้าคุณทักษิณคณิตสอนแห่งวัดใต้พร้อมกันครับจากรูปตัวอย่างนะครับพระเพชรลีของวัดใต้จะมีด้วยกัน2พิมพ์คือพิมพ์สมาธิเพชรและพิมพ์สมาธิลาภซึ่งสร้างจากเนื้อผงใบลานนะครับตามประวัติท่านเอาคัมภีร์ใบลานมาเผาแล้วนำขี้เถ้าและผงที่ได้มาบดละเอียดรวมกับผงพุทธคุณที่ท่านได้ชักยันเขียนเลขและลบนำผงต่างๆมารวมกันจากนั้นพระทุกองค์จะทำการผสมมวลสารด้วยข้าวเปลือกเพชรลีข้าวเปลือกเพชรลีคืออะไรสมัยก่อนท่านเจ้าคุณทักษิณคณิสรได้ดำริกับพระลูกศิษย์ว่าเมื่อเราจะฉันข้าวมื้อใดให้สังเกตในบาตรนั้นถ้ามีข้าวเปลือกที่ยังเป็นเม็ดอยู่ให้เก็บรวบรวมมาให้ฉันแล้วฉันจะนำไปผสมในพระเครื่องนั้นๆไว้ให้ศิษยานุศิษย์ได้บูชาข้าวเปลือกเพชรลีคือข้าวเปลือกที่ทนสิทธิ์หรือมีความเป็นมงคลในตัวเองเนื่องจากข้าวเปลือกนี้ผ่านทั้งการหุงต้มผ่านไฟผ่านน้ำแต่ยังคงสภาพมาจนถึงปัจจุบันและผู้ที่นำมาถวายหรือบิณฑบาตมีเจตนาอันบริสุทธิ์ฉะนั้นข้าวเปลือกเพชรลีจึงเป็นของมงคลที่สุดควรค่าแก่การบูชาและในพระเพชรลีทุกองค์นะครับ โดยเฉพาะพระที่หนาผมเชื่อเหลือเกินว่าด้านในจะผสมด้วยข้าวเปลือกเพชรลีพิสูจน์อย่างไรไปชมภาพต่อจากนี้ครับจากรูปตัวอย่างนะครับจะเป็นพิมพ์สมาธิเพชรซึ่งองค์นี้นะครับมีความสวยพอประมาณแต่ด้วยความที่พระน่าจะหนามากและมีข้าวสารอยู่ด้านในทำให้เกิดการล่อนกระเทาะเปลือกหลังหลุดหายไป ฉะนั้นเราจะเห็นข้าวเปลือกที่ฝังอยู่ด้านในนะครับและดูจากร่องรอยข้าวเปลือกนี้มีจำนวน5เม็ดครับ และอีกองค์หนึ่งผมสันนิษฐานว่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สมาธิลาภ เพราะพิมพ์สมาธิลาภแม่พิมพ์และการตัดเนี่ยจะ ใหญ่และกว้างกว่าพิมพ์สมาธิเพชรซึ่งเป็นพิมพ์ทรงชลูดนะครับองค์นี้ด้านหน้าของเขาได้หลุดกระเทาะหายไปครับเนื่องจากด้านใน พระได้ผสม เม็ดข้าวเปลือกเพชรลีกไว้เช่นกันครับดูจากร่องรอยมีจำนวน5เม็ดเหมือนกันครับ ข้าวเปลือกเพชรลีกที่ผสมในองค์พระถ้าเราดูจากรูปนะครับพิสูจน์ได้เลยว่าข้างในมีข้าวเปลือก5เม็ดเป็นตัวแทนของพระเจ้า5พระองค์พระพิมพ์นี้นะครับค่านิยมไม่ว่าจะเป็นสมาธิเพชรหรือสมาธิลาภสวยๆองค์หลักแสนครับและหายากมากจริงๆท่านใดที่มีควรเก็บไว้ให้ดีนะครับบูชาดีแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนครับผมเชื่อว่ายังไม่มีท่านใดนะครับทำคลิปผ่าดูด้านในว่าพระเพชรลีกวัดใต้บรรจุอะไรไว้ด้านในถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินที่จะทำคลิปที่เป็นคุณภาพต่อไปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม5นาทีดูพระเป็นเล่นพระได้ท่านสามารถส่งข้อความนะครับมาทางที่อยู่ที่ปรากฏตรงนี้ EP หน้าเราจะไปดูอะไรติดตามได้สวัสดีครับ